ผม ซองห้าแสนของปู่สี่ห้าให้ เอฟ ซี ทางช่องของผมเด้อสำหรับคนมักวิ่งมักหลุดกับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ครับผมปู
อ้าวมาติดตามเลขซองห้าแสนเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าอ่ามาติดตามกันเราจะมา
กราบนมัสการค่ะปู่
มารวยพร้อมๆกันทั่วไทยทั่วโลกในวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมตรงกับวันเสาร์เด้อพี่น้อง
รวยแท้พ่อปูก่อนเนี่ย
ก็รวยรวยรวยแต่ว่าแต่เลขซองเลขซองห้าแสนหลุดนะ
<laughs> รวยรวยรวยครับผมเนาะ
เลขซองห้าแสนงวดที่แล้วหลุดนะไม่เข้า
บ่เขาที่ครับผม
เออบ่เข้าบ่เข้าซองห้าแสนบนบนอย่างเดียวไม่เข้า เลขซองห้าแสนก็เป็นแนวทางดีๆเนาะเป็นแนวทางดีๆ
ค่ะ
อ่าเป็นแนวทางดีๆมาฝากกันเพราะว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ
ครับผม ครับผมปู
มีความเสี่ยง
ค่ะปู่
อันนี้เลขซองห้าแสนเพิ่งจะหลุดไปงวดที่แล้ว
ครับ
เลขซองห้าแสนหรือว่าเลขวิ่งห้าแสนครับผมเนาะ
อ่าเลข
กราบนมัสการครับปู
อ้าวอ้าวมาติดตามกันในแนวทางดีๆ
ครับ
มีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งเว้ย
<laughs>
<laughs> เลขซองบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอฟซี
งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะปูเนาะ
หลุดงวดที่ผ่านมาหลุดหลุดก็คือหลุดเราเรา
ครับ แมนปู
เราไม่ว่ากันเพราะว่า บางที่ฝ่ายเจ้ามือเขาขอไปก็มี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมปู
ผม
ปู่
อ่าถ้าใครถ้าใครเคยมีเลขประมูลในเลข เลขประมูลในเลขซองนะจะเข้าใจดี เอ้า ประชาชนก็ต้องได้ฝั่งหนึ่งเจ้ามือก็ต้องฝั่งหนึ่งตัวแม่นบ่
ค่ะ
อืม ตัวได้ดังๆเขาก็ขอไปตัวเขาก็บ่รู้คือกันแต่เราขอให้ถูกของเราก็พอ ขอให้เราได้ก็เป็นพอแล้ว ป้าถูกบ่ต้องใส่บรรทัดตรงเป๊ะเลยเนาะ
ตรงเพลเลยนะปู
<laughs> เลขซองบนห้าแสน
เลขซองบนห้าแสนด้วยปู
ห้าแสนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพราะว่าเพิ่นนำแนวทางมาฝาก เอฟ ซี กันเนาะ
<laughs> ครับ
มีหลุดมีเข้าควรใช้ ควรว่าเอาเป็นไปเลขไปใช้กับสูตรของตัวเองได้ หรือว่าไปเป็นเลขอ่า เป็นแนวทางซื้อสลากได้เนาะเพราะว่าสลากมีหลายรางวัล
ครับปู
ค่ะปู่
อ่าตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้ เลขบนซองห้าแสนวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า ไม่มาด้วยกัน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเนาะไม่มาด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บนอย่างเดียวนะพี่น้องบนอย่างเดียว
ค่ะ
มาแค่ตัวเดียว
โอ
โอ้สองตัวมาตัวเนาะค่ะ
้ ครับ
มาแค่ตัวเดียวนะไม่มาด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีเจาะด้วย
อ่า ครับปู
ไม่มีเจาะไม่มีเน้น เพราะว่า มาหนึ่งตัวเดี๋ยวเขียนบอกกันเดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิดว่า
สี่กับเจ็ดมาหนึ่งตัวสิปู
มาหนึ่งตัวไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
อ่ามาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวบน ผู้ใหญ่ใจดีว่า ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
เป็นบ่ปู
มาหนึ่งตัว
จะตัวเด้อปู
ใช่ใช่ก็ คือเขาบอกมาอย่างนั้นเนาะเอาเอาเราเราก็เขียนแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอ
<laughs> ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะปูเนาะ
เออเอาเอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอเพราะว่า
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัวดิปู
อ่า เนี่ยสองตัวมาหนึ่งตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่กับเจ็ด
สี่ กับเจ็ด
บ่มีตัวจอให้บ่ค่ะปู่
ไม่ได้เจาะผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เจาะ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
อืมค่ะ
อืม
บอกแต่ว่าอ่ามาหนึ่งตัว
ปูประจอให้ไหมครับ
ไม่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 เพราะเพราะอันนี้ก็ชนในสูตรอาจารย์อยู่เนาะ
ครับ ครับ
ชนสูตรอาจารย์อยู่เพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนี้อาจจะมีเลขที่ตัวเองชอบอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็นำประกบเอาเพราะว่า อ่ามันจะเสียแนวทางของผู้ใหญ่ใจดี
ครับปู
เพราะว่าเคยเจาะแล้วเราเจาะก็ไม่เข้า <laughs> แถมหลุดอีกด้วย
ค่ะ
ครับสี่กับเจ็ดนะปูเนาะ
อ่าสี่กับเจ็ดมาหนึ่ง
มาตัว
สี่กับเจ็ดมาหนึ่งตัวครับผมเด้อ
ก็ใคร
เลขวิ่งซองห้าแสนครับผมเนาะ
เอ่อใครชอบเลขสี่เราก็พิจารณาหาสูตรของเราใส่
ครับ
ชอบเลขเจ็ดเราก็หามาใส่ ส่วนในสูตรของอาจารย์หรือว่าสูตรเราไปดูอ่าของอาจารย์อื่นเราชอบตัวไหนเราก็จับใส่เนาะ
ครับ
แต่ส่วนแนวทางอ่าเลข อ่านี่เขาให้วิ่งลูด สายลูดสายวิ่งไม่ควรพลาด ถ้าหากว่าท่านมีสูตรอยู่แล้วโหแน่นอนเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
ครับ
ถ้าถ้าตัวหนึ่งนี่สายลูดสายวิ่งนี่ไม่พลาดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็คนที่ จะลุ้นรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ควรพลาดติดเลขสี่กับเลขเจ็ดเนาะ
ครับผมปู
อ่าเป็นเลขท้ายเลขท้ายเข้าไว้
ค่ะ เพิ่นปักหลักให้บ่ค่ะปู่ว่าเป็นหน่วยหรือสิบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ปักหลักเลย เพราะว่า
ค่ะ
อ่าเป็นเลขรูดเลขวิ่ง
ครับ บอกมาน้ำกันเนาะปูเนาะสี่กับ
<laughs> เป็น เออ
ค่ะ
เจ็ด
มาหนึ่งตัวบนร้อยเปอร์เซ็นต์คือบอมาน้ำกัน
ครับ
อ๋อครับผม
เออเพิ่นบอกว่าไม่มาด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าอย่างสั้น
ครับ
อ่าก็เป็นแนวทางของเพิ่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่นำแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี เรามารวยด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเนาะ
ครับ
เอฟ ซี เนาะเอา
ค่ะสาธุค่ะปู่
ก็ขอฝากเป็นแนวทางพิจารณาเด้อขอให้ทุกคนได้ร่ำรวย อ่าสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนเป็นลาภอันประเสริฐเนาะอ่าก็ขอให้รวยๆเด้อ
ค่ะสาธุ
ครับปู
สาธุ
ค่ะปู่
สี่กับ
สาธุ
ค่ะปู่
เจ็ดมาหนึ่งตัวดิปู
แมนสี่กับเจ็ด
ตรงก็สูตรปูด้วยครับ
ของอาจารย์สองกับเจ็ดแต่ว่าสี่หลักร้อย
สองสองกับเจ็ด ครับ
ของอาจารย์นี่สี่หลักร้อยเจ็ดหลักหน่วยสองหลักสิบ
สองหลักสิบแมนครับของปูสี่สองเจ็ดครับ
เออของ
อ่าแต่ว่าปูเพิ่นประจับเด้อครับในสูตรของผู้ใหญ่ใจดี
ไม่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 เออของผู้ใหญ่ใจดีไม่ไม่ไม่ยุ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียแนวทางของท่าน
ครับ ครับ
เนาะก็เกรงใจ
ค่ะปู่
อ่าเพราะว่า
อะไร
เจ็ดเจ็ดกับสี่นี่ของอาจารย์สี่นี่มันอยู่หลักร้อย
ครับ
แต่ถ้าไม่อยู่ร้อยก็เป็นเจ็ดสี่สองอะไรทำนองเนี้ย
ครับผม
อ่าเป็นเจ็ดสองสี่สองหลักสิบของอาจารย์สอง
ค่ะ
ครับ
หลักสิบ ก็ใครมีแนวทางดีหรือว่าใครมีสูตรหลักสิบหลักหน่วยก็ลองไปจับประกบคู่เนาะจับคู่เบิง
ครับ
แต่เลขเลขวันเสาร์นี้กำลังวันรู้สึกจะเลขสิบเนาะ
ค่ะ
กำลังวันเลขสิบ
ครับ
ศูนย์ศูนย์ไม่มีในกำลังวันก็จะมีหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มีเลขห้าเลขแปด
ครับปู
อ่าเลขห้าเลขแปด เลขห้าเลขแปดนี่สงสัยจะต้องมาล่างมาบนตัวหนึ่งล่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ชนแปดล่างเนาะ
แมนครับ
ชนแปดล่างและเลขห้านี่ก็เด่นดีด้วย แต่ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนจะมีสูตรแต่ละคนเพราะฉะนั้นแล้ว อ่าให้ทุกคนพิจารณาเอาก็แล้วกันอาจารย์ก็ ขอให้ทุกคนได้สมหวัง
ครับ
อ่าได้สมหวังกัน
ครับ
อ่าเป็นแนวทางดีๆนำมาฝากกัน
ครับ
สายหลุดสายวิ่ง
ถ้าชุด
มันมาปู
ถ้าชุดที่ปู
อืม
ค่ะปู่
ครับชุดที่ปูอ่าสูตรปูนี่คือสองกับเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แต่
สองกับเจ็ด
อาจารย์สองเม็ดเดียว
สองเม็ดเดียว
อ่าสองเม็ดเดียว
ครับผม สองเม็ดเดียว
ตัวติดตัวติดเลขข้างบนอาจารย์มันจะมีหนึ่งสองสี่ ห้าเจ็ด
ครับ
หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
ครับ
แล้วจะเด่นแค่สองเม็ดเดียวก็ สองสี่สองห้าสองเจ็ด
ครับ
ประมาณนี้แต่จะเด่นเม็ดเดียวคือสองเจ็ด
สองเจ็ดอ่า
ตัวรองก็
ค่ะ
ครับ
หนึ่งอ่า
ค่ะปู่
ครับ
ก็จะประมาณนั้นเนาะ
เดี๋ยวปูครับผมมาแถวปูนี่
มา
คือว่ามั่นใจ
การันตีแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดิปู
อ่าการันตี จริงๆผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งตัวแต่ เพื่อความอ่าสวยงามแล้วก็เพื่อความเรียบร้อยก็เลยบอกแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
ครับ
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็มากมายแล้วเนาะ สายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดนะมาหนึ่งตัว
ครับ
ใครมีสูตรดับก็ยิ่งยิ่งดีเลยเพราะแค่สองตัวเองเนาะ
ครับปู
ถ้าดับตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วนี่โอ้โห
ก็จะเหลือตัวเดียว
ก็จะเหลือตัวเดียวอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นแนวทางดีๆ
ครับ
ครับผม
พิจารณาพิจารณากันว่าเรามีสูตรดับนี่สูตรจริงๆแล้วกองสลากไม่มีเลขดับเนาะ
แมนครับผม
แต่เราทำมาถ้าเกิดว่าดับสี่ดับเจ็ดก็เหลือสี่ดับสี่ก็เหลือเจ็ดเรามีเม็ดเดียวเราจะภูมิใจไหมว่าเรานำไปเป็นแนวทางที่เราชื่นชอบแม่นบ่
ครับปู
ครับผมปูเอา
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับผมวันนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ปู่ค่ะ
นี่ครับผม สี่กับเจ็ด
เลขของปู่สี่ห้ากะปู่เน้นให้ที่สี่เด้อค่ะสี่กับเจ็ด เน้นให้สี่กับเจ็ดสองตัวมาตัว เลขซองห้าแสนบนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเลยเด้อค่ะ ปู่ว่างวดนี้มั่นใจเด้อค่ะ มั่นใจ มาสองสองตัวมาตัว คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับฟ้าบ่รวยเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทางกับ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง